อ่ะ เอาละฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการเอ่อ ไม่ใช่ Dimon Gamer นะครับ ผมได้เปลี่ยนชื่อรายการเป็น Dimon ที วี Thailand แล้วนะครับ ก็เรียกชื่อใหม่ดีกว่าเนาะ เสียงเลือดเดี๋ยว <coughs> จะมาบอกอันเหตุผลว่า ทำไมผมถึงไม่อัดคลิปนะครับ ก็เพราะว่าเนี่ยได้ยินหรือยัง เนี่ย เนี่ยได้ยินยัง นี่แหละ เป็นประเด็นนะครับ ประเด็นก็ก็ช่วงปิดเทอมเนาะช่วงนี้ ก็ผมได้ปิดเทอมไปแล้วนะครับ ก็จะขยันอัดคลิปสักหน่อยก็ยังดีนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัดมาห่างหายกันไปตั้งนานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อตามชื่อคลิปก็บอกแล้วเนาะจะมารีวิวเอ่อแอปนี้นะครับ เป็นแอปที่ดีมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ แอปนี้ครับ นี่ครับ นี่ นี่เห็นหรือยังอ้าว ก็บอกแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แอปนี้ครับแอปที่ดีมาก เนี่ย มันเป็นแอปตัดต่อวิดีโอที่ดีสุดที่ผมเคยเห็นมาเลย เท่าที่ผมเคยมีมาเลยนะครับ ใช้ทำ intro ได้แก้ไขวิดีโอเนี่ย มาสอนวิธีใช้กันเลย ก็แก้ไขวิดีโออะไรเนี่ย หลากหลาย เนี่ย มันก็จะให้เลือกมีทั้งหมดวิดีโอรูปภาพเนี่ย ก็เลือกวิดีโอมาได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ มีรูปภาพด้วยนะครับ เช่นว่าผมจะเอานี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ มีเพลงโปเกมอนฟักยูอะไรประมาณนี้ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เริ่มนะครับ เริ่มปึ้ม เนี่ย พอถึงตอนมันระเบิดแล้วนะครับ แล้วก็ ไปที่การแก้ไข การแก้ไขมันก็จะมีหัวข้อย่อย เหมือนกับว่าเราพิมพ์ข้อความเข้าไปใส่มันอะ ประมาณเออ รถมาอีกแล้ว เดี๋ยวประมาณนี้ครับ นี่ เหมือนใส่นี้ครับ แต่ต้องกะให้ถูกครับ เหมือนเหมือนเราจะใส่ชื่อช่องครับเอ้ยไม่ใช่ ตรงทีวีเออ ไทยแลนด์ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็เลือกสีนะครับ ผมขอเป็นสีดำก็แล้วกันนะครับ เพื่อการดูง่ายๆโอเค แล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับ นี่ครับ สไตล์ กดไปที่สไตล์นะครับ จะเอาไงก็ได้ครับ เอ่อ B ทันสมัยข่าวกระโดดเข้า เอ่อ W สมัยใหม่ จางเจาะจางออกเด้งขึ้น นี่ผมก็จะเอาเด้งขึ้นนะครับ นี่ครับแล้วเราก็ตดกดตกลงไปเลยครับ กดตกลงอีกครั้งครับนั่นครับ พอมันออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย แต่ต้องกะให้ถูกนะครับ ผมอาจจะกะไม่ถูกครับ เนี่ย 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 ประมาณนี้ครับ นะครับ ถ้า ถ้ามันสั้นไป ถ้ามันสั้น ถ้าวิดีโอมันสั้นไปก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไปแก้ไขตรงเก่านะครับ ไปตรงหัวข้อย่อยเหมือนเดิมนะ ว่าแล้วว่ามันทำไมมันถึงกดไม่ แล้วก็สามารถ ไปเพิ่มอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยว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 แหลกแหลกแหลกครั้งครั้ง นี่ครับ นี่แล้วก็สามารถดึงมันออกมาแบบนี้ก็ได้ครับจนจบคลิปประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะได้แบบนี้มากันเลยทีเดียวเชียวครับมานานๆนะครับ นี่ครับ โย นี่ครับมันนานแบบนี้เลยครับนานเท่าที่เราต้องการครับ ก็มีอย่างอื่นใส่เพลงใส่เสียงวาดรูปอะไรนะครับก็มีหลากหลายกันเลยทีเดียวเชียวความยาวก็มีนะครับก็ปรับความยาวมันได้ครับ ก็สุ่มอะไรก็ได้ครับเทียมเทียมนี่ เนี่ยก็ประมาณว่ามันจะเป็นเออแบบนี้ครับ เนี่ย เหมือนว่ามันเป็นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แบบนี้แบบนี้ผมชอบแบบนี้นะ เนี่ย อ๋อลดเสียงก่อน เนี่ยก็สามารถไปตกแต่งวิดีโอของตัวเองได้เลยนะครับนี่ครับผมชอบแบบนี้มากกว่า นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ รู้กันแล้วเนาะ โอเคครับถ้าใครอยากได้อยากดาวน์โหลดหรือว่า อยากเอ่อทำอะไรก็เดี๋ยวลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยครับ นี่ครับก็สามารถใส่เพลงใส่อะไรก็ได้ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะจ๊ะ